สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกของการลงทุนเนี่ยมันมีทางเลือกเยอะแยะไปหมด จนบางทีก็ปวดหัวเหมือนกันนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึก 3 กลยุทธ์ยอดนิยม ที่แม้จะดูต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกันเลย คือช่วยเปลี่ยนความสับสนวุ่นวาย ให้กลายเป็นการลงทุนที่เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนเนี่ยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นสักทีว่าเออแล้วจะเข้าลงทุนตอนไหนดีที่สุดล่ะ คือการมัวแต่รอจังหวะที่มันแบบ perfect สุด ๆ เนี่ยนะครับ บางทีมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปเลยก็ได้ ซึ่งก็คือการได้เริ่มนั่นเองครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูสักนิดละครับ แทนที่จะถามว่าเมื่อไหร่ดี ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่ แล้วจะทำยังไงดี คือการสร้างวิธีการหรือว่าระบบการลงทุนที่มันแข็งแรงพอ ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ตาม นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย แล้วตรงนี้เองที่กลยุทธ์การลงทุนจะเข้ามาช่วยเราได้ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย กลุ่มแรกที่เราจะคุยกันคือ กลยุทธ์การสะสมครับ ตามชื่อเลย คือเป็นกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อเติมเงินเข้าไปในพอร์ตเรื่อยๆ ให้มันเติบโตอย่างเป็นระบบ ซึ่ง 2 ตัวหลักๆ ในหมวดนี้ก็คือ dollar cost averaging กับ value averaging นี่แหละครับ มาดูตัวแรกกันก่อนเลย DCA หรือ Dollar Cost Averaging หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ หลักการมันง่ายมากๆเลย คือเราแค่กำหนดไปเลยว่าจะลงทุนด้วยเงินเท่าๆกัน ทุกเดือนทุกอาทิตย์ก็ว่าไป โดยที่ไม่ต้องไปสนเลยครับ ว่าตอนนั้นราคาหุ้นหรือกองทุนมันจะขึ้นหรือจะลง เป็นวิธีสร้างวินัยชั้นเยี่ยมเลยครับ ตัดอารมณ์ความโลภความกลัวออกไปได้เยอะเลย อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้กันจะเห็นภาพชัดเลย สมมุติเราตั้งใจไว้ว่าจะลงทุน 5,000 บาททุกเดือนนะครับ เดือนแรกราคาหน่วยละ 10 บาท เราก็ซื้อได้ 500 หน่วยใช่ไหมครับ ทีนี้เดือนที่ 2 ตลาดตก ราคาเหลือแค่ 8 บาท เฮ้ย เงิน 5,000 บาทเท่าเดิมของเราเนี่ย ซื้อได้ตั้ง 625 หน่วยน่ะ พอเดือนที่ 3 ตลาดกลับมาดี ราคาพุ่งไป 12 บาท เราก็จะซื้อได้น้อยลงเอง เหลือแค่ประมาณ 417 หน่วย เห็นไหมครับว่ามันเหมือนเป็นระบบอัตโนมัติเลย ที่ช่วยให้เราซื้อของถูกได้เยอะขึ้น แล้วก็ซื้อของแพงน้อยลงไปเอง สรุปง่ายๆเลยนะครับ ข้อดีของ DCA ก็คือ 1. ทำง่ายมาก 2. สร้างวินัยได้ดีเยี่ยม และ 3. ลดความเสี่ยงจากการที่เราพยายามจะเดาตลาดเข้าผิดจังหวะ แต่แน่นอนครับ มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน คือถ้าเกิดเราเจอช่วงตลาดที่มันเป็นขาขึ้นแบบแรงๆ ต่อเนื่องเลยเนี่ย การลงเงินตู้มเดียวไปตั้งแต่แรก หรือที่เรียกว่า lump sum อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าได้ครับ เอาละครับ มาดูตัวต่อไปกันบ้าง value averaging หรือ VA ตัวนี้จะ advance ขึ้นมาหน่อย ถ้าเมื่อกี้ DCA เราโฟกัสที่เงินลงทุนที่เท่ากันใช่ไหมครับ VA นี่กลับด้านเลยครับ กลยุทธ์นี้จะไปโฟกัสที่มูลค่าพอร์ตที่ต้องเติบโตเท่ากันในทุกๆ เดือนแทน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเงินที่เราต้องใส่เข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่เท่ากันละครับ มันจะเปลี่ยนไปตามสภาพตลาด อ่ะ มาดูตัวอย่างกันจะได้ไม่งง สมมติเราตั้งเป้าเลยว่า พอร์ตของเราต้องมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเดือนละ 5,000 บาทนะ เดือนแรกเริ่มจากศูนย์ก็ต้องใส่เงินเข้าไป 5,000 บาทตรงๆ เลยใช่ไหมครับ ทีนี้เดือนที่ 2 เป้าหมายเราคือ พอร์ตต้องมีมูลค่า 10,000 บาท แต่ปรากฏว่าตลาดลงครับ พอร์ตเราหดเหลือแค่ 4,500 ทำไงดีล่ะ เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปอีก 5,500 บาทเลยนะ เพื่อให้มันไปถึงเป้าหมื่น กลับกันเดือนที่ 3 พอร์ตโตเร็วกว่าที่คิด กลายเป็น 12,000 บาทแล้ว เป้าหมายเดือนนี้คือ 15,000 เราก็เติมเงินแค่ 3,000 บาทก็พอ และที่พีคสุดๆ คือเดือนที่ 4 ครับ พอร์ตมันโตแบบก้าวกระโดดไปถึง 21,000 บาทแล้ว เกินเป้า 20,000 ไปอีก แบบนี้เราอาจจะไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย หรืออาจจะขายทำกำไรส่วนที่เกินออกมา 1,000 บาทก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่าหัวใจของ VA เนี่ย คือมันเหมือนมีระบบมาบังคับเราเลย ให้ซื้อเยอะๆ ตอนที่ตลาดมันลง แล้วก็ซื้อน้อยลง หรือกระทั่งขายตอนที่ตลาดมันขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่า DCA แต่ข้อจำกัดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันซับซ้อนกว่า แล้วก็เราอาจจะต้องมีเงินสดสำรองก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับ เผื่อไว้ในกรณีที่ตลาดมันตกหนักๆติดต่อกันหลายเดือน โอเคครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องกลยุทธ์เติมเงินเข้าพอร์ตไปแล้ว 2 แบบเนอะ ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนโหมดกันบ้างครับ มาดูกลยุทธ์อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเติมเงินใหม่เข้าไป แต่เป็นการบริหารจัดการเงินที่มันอยู่ในพอร์ตของเราอยู่แล้ว นั่นก็คือ Portfolio Rebalancing ครับ Rebalancing ถ้าแปลตรงตัวก็คือการปรับสมดุลนั่นแหละครับ หัวใจของมันง่าย ๆ เลยคือการควบคุมความเสี่ยง โดยการคอยเช็ค แล้วก็ปรับสัดส่วนการลงทุนของเรา ให้มันกลับมาอยู่จุดเดิมที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก อ่ะ สมมุตินะครับ ตอนแรกเลยเราวางแผนจัดพอร์ตไว้แบบนี้ คือมีหุ้น 60%แล้วก็มีตราสารหนี้ 40%ซึ่งเป็นสัดส่วนความเสี่ยงที่เราโอเครับได้ แล้วเวลาก็ผ่านไป 1 ปี ตลาดมันก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมครับ พอร์ตของเรามันก็เลยเริ่มเปลี่ยนไป แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ปรากฏว่าปีนั้นหุ้นขึ้นดีมาก จนทำให้สัดส่วนของหุ้นในพอร์ตของเราเนี่ยมันโตจนกลายเป็น 70%ไปแล้ว ส่วนตราสารหนี้ก็เลยเหลือแค่ 30%เห็นไหมครับว่าตอนนี้พอร์ตของเรามันเสี่ยงเกินกว่าที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกไปเยอะเลย ทีนี้การ rebalance ก็คือการเข้ามาแก้ปัญหานี้นี่แหละครับ กระบวนการก็คือ เราจะขายหุ้นส่วนที่มันเกินมา 10%นั้นออกไป แล้วเอาเงินที่ได้จากการขายเนี่ยไปซื้อตราสารหนี้เพิ่มเข้ามา เพื่อดึงทุกอย่างให้กลับมาที่สัดส่วน 60/40 เหมือนเดิม ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกนะครับ มันคือการขายของที่ราคาขึ้น เพื่อไปซื้อของที่ราคายังไม่ขึ้นโดยอัตโนมัติ เป็นการล็อกกำไรไปในตัว แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างของทั้ง 3 กลยุทธ์นี้แบบชัดๆ เรามาดูตารางเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า ตารางนี้สรุปได้ดีมากเลยครับ ลองดูนะครับ เป้าหมายหลักของแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกันเลย DCA ต้องการถัวเฉลี่ยต้นทุน VA ต้องการสร้างมูลค่าพอร์ตตามเป้า ส่วน Rebalancing คือควบคุมความเสี่ยง แล้วสิ่งที่คงที่ของแต่ละแบบก็ต่างกัน DCA คือเงินลงทุนที่คงที่ VA คือการเติบโตของพอร์ตที่คงที่ Rebalancing คือสัดส่วนเป้าหมายที่คงที่ และจุดที่สำคัญที่สุดที่อยากให้เห็นคือ DCA กับ VA เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ประเภทเติมเงิน ส่วน Rebalancing เป็นกลยุทธ์ประเภทบริหารของเดิมครับ มาถึงตรงนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคิดในใจก็คือ แล้วสรุปจะให้เลือกอันไหนดีล่ะ ซึ่งคำตอบที่น่าสนใจก็คือ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ คือต้องมองว่ามันเป็นเครื่องมือคนละชิ้นกันครับ DCA กับ VA เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับเติมเงินเข้าไปในพอร์ต ส่วน Rebalancing เป็นเครื่องมือสำหรับบริหารเงินก้อนที่มันอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้มันร่วมกันได้สบายๆเลยครับ เช่น เราอาจจะใช้ DCA เพื่อทยอยเติมเงินเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆทุกเดือน แล้วก็ตั้งกฎกับตัวเองไว้ว่าทุกสิ้นปีเราจะมาทำ Rebalancing 1 ครั้งเพื่อปรับสมดุลพอร์ต แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับว่ากลยุทธ์ไหนดีที่สุด การจะเลือกใช้ DCA VA Rebalancing หรือว่าจะใช้มันผสมผสมกัน ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการเงิน วินัยส่วนตัว แล้วก็สไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนเลยครับ ลองกลับไปคิดทบทวนดูนะครับว่า เครื่องมือชิ้นไหนกันแน่ ที่จะเข้ามาช่วยสร้างเส้นทางการลงทุนที่ใช่สำหรับเรามากที่สุดครับ